สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับสาวสว่างเนาะมาพูดคุยเล่าเรื่องอีกตามเคยนะคะ หลังจากที่ได้คุยไปสองคลิปที่ผ่านมาเนาะ ในการที่เรามาอยู่ที่นี่เนาะพึ่งตัวเองให้มากที่สุดมันก็ดีไปอีกแบบนึงแล้วก็พึ่งพาเขาตอนไหนเพื่อนๆก็รู้ดีนะคะแล้วมันก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะมีทั้งคนรักและคนชอบคนเกลียดแล้วก็มีเยอะนะคะแต่ว่าสาวสว่างไม่ค่อยอะไรมากมายกับชีวิตจริงจังสักเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ก็คือรู้แค่ว่าดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดมีอะไรมาแชร์มาแบ่งปันก็จะมาเล่าเป็นฉากๆก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็มาด้วยกับพริกนะคะไปซื้อพริกมาแล้วทีเนี้ยพริก น่าจะแบบว่าคือมันน่าจะเยอะนะเขาก็เลยทำโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยซื้อมาแค่สองห่อเพราะว่ากินพริกไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะทุกคน เริ่มเขาเรียกว่าวัยเรามันเริ่มเลยเถิดมาถ้าสี่สิบแล้วก็คือนับได้เลยค่ะทุกคนเม็ดเนี่ยเม็ดพริกนะหมายถึงเม็ดพริกนี่ก็เริ่มต้องเริ่มนับถอยหลังแล้วนะเพื่อจะแบบจะกินได้น้อยลงไม่ได้เยอะกว่าเดิมนะคะทุกคนต้องดูแลสุขภาพนู่นนี่นั่นความดันเบาหวานอะไรทุกอย่างมันจะตามมาแหละนะ ไม่ว่ากันเนาะเขาเรียกว่าแต่ก่อนนี้เรายังไม่รู้จักคำว่าภัยใกล้ตัวหรืออยู่กับปากเรานี่แหละเวลาเรากินอะไรเราไม่ได้สังเกตอะไรมากมาย <laughs> มันก็จะมีบ้างโผล่ๆมานะคะทุกคนเออใส่ใจอะไรมากมายก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วแค่ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเป็นดีนะคะ มาถึงเรื่องราวเนี่ยก็คือ เข้าเรื่องเลยดีกว่า ด้วยที่ว่าสาวสว่างเนี่ยก็คือทำงานไปด้วยแล้วก็อาศัยการใช้ชีวิตที่นี่ ก็คือสักพักใหญ่ๆเลยทุกคนหลายปีก็เหมือนกันนะก็จะบอกว่าสักพักใหญ่ๆนั่นแหละแต่ว่ามาอยู่ตอนช่วงเด็กก็ไม่ใช่เนาะก็ เข้าช่วงผ่านเลยเถิดวัยรุ่นแล้วนะทุกคนมาอยู่อะ ถามว่าเรารู้สึกยังไงบ้างเรามาใช้ชีวิตอยู่กับเขาอยู่ที่นี่ทีแรกเราก็คิดแค่ว่าเหมือนกับการดูแลกันและกันเหมือนเมืองไทยดูแลกันและกันถ้าแต่งงานไปอยู่กับครอบครัวทางฝั่งเขาเราก็เอาใจใส่กับเขาด้วยแล้วก็ฝั่งครอบครัวเขาด้วยนี่คือความคิดของสาวสว่าง แต่กลยุทธ์ที่นี่กับกลยุทธ์ที่เมืองไทยไม่เหมือนกันนะยุทธวิถีนะคะการใช้ชีวิตเราจะเอาครอบครัวเขามาเปรียบกับครอบครัวเราก็ไม่ได้นะคะเหมือนกับอย่างที่ว่าถ้าเขามีพี่มีน้องอย่างเงี้ยเราจะมาดูแลเหมือนกับเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่ได้นานๆเจอกันทีโอเคนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเราจะมาเจอกันทุกวันมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมกินเลี้ยงสังสรรค์อย่างเงี้ย รู้ใช่ไหมคะ วิถีชีวิตของเขาจะอยู่ยังไงอยู่แบบว่าอ่ะถ้าฉันทำงานมาหนักฉันก็กินอย่างที่ฉันจะกินครอบครัวฉันแบ่งปันกินทีละนิดทีละหน่อยฉันก็กินทีละนิดทีละหน่อยไม่ให้ก็คือไม่ให้นั่นคือนิสัยของแต่ละบ้านนะคะ แล้วทีนี้เรามาอยู่ที่นี่ เราจะเป็นผู้ให้ผู้ให้ผู้ให้ก็ไม่ได้อีก เพราะว่าเนื่องตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ สาวสว่างมาอยู่ประมาณสักสามปีแรกนะ เราก็ต้องเรียนรู้วิถีชีวิตการใช้การกินการอยู่ที่นี่โดยตรงเลย พอมาเห็นครอบครัวเขาคือ เอ๊ะทำไมมีแต่แม่มีแต่แม่มีแต่แม่ พอสักพักหนึ่งเราเริ่มรู้แล้วแหละว่าทำไมมีแต่แม่ เพราะว่าสาเหตุหลักก็คือว่าแม่เขาอยู่กับแฟน ถ้าแม่เขาอยู่กับคือลูกชายเขานี่แหละนะคะ แม่ก็อยู่กับลูกชายเขานี่แหละ หลังจากพ่อเขาเสียใช่ไหมเขาก็อยู่ด้วยกันมาอย่างนี้เขาก็เลี้ยงดูปูเสือกันมาอย่างนี้ ก็ความอบอุ่นของแม่กับลูกนะคะ เพราะว่าคุณคุณชายบ้านหลังนี้เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะแต่งงาน พอเจอสาวสว่างก็คือคิดแล้วคิดอีกอะที่แรกก็แค่จะเอามาเพื่อให้เรียนรู้ชีวิตก่อน อยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนึงน่ะ จะมาอยู่ที่นี่ได้ไหม ถ้าอยู่ได้ก็คือแต่งงานตอบ คือคำตอบสุดท้ายก็คือแต่งงานไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่น แต่ทีเนี้ยด้วยความที่สาวสว่างไม่ชินกับการที่จะมาอยู่กับครอบครัวไหนคนหนึ่งคือมาอยู่แบบเที่ยวเล่นน่ะทุกคนเข้าใจไหมมันไม่ใช่กรณีประเพณีไทยเราด้วย มันก็เลยเป็นแบบว่าไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ชอบอย่างนี้ ถ้าเธอชอบฉันจริงๆ เธอก็ต้องคือตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าเธอจะแต่งงานหรือว่าเธอจะครองโสด ถ้าเธอครองโสดเธอก็อยู่ตรงนั้นไป ฉันไม่ว่าอะไร เพราะว่าฉันก็ทำงานหากินของฉันไปเรื่อยๆนะ งานการมีทำนี่ก็คือคุยกับแฟนอย่างนั้น อืมเขาก็คือด้วยความที่มันห่างเหินกันไม่ได้ใช่ไหมด้วยความที่เริ่มต้นเนี่ยมันก็คือสนิทสนมแล้วก็คือพูดอะไรก็คลิกกันหมดทุกอย่าง เขาก็ไม่ได้หรอก ถ้าเธอจะมาอยู่อย่างเงี้ยฉันก็ไม่ยอมหรอกอะไรทำนองเนี้ยก็เลยตัดสินใจ แต่งงานจากเมืองไทยมาอยู่ที่นี่เลย แล้วด้วยความที่เขาเนี่ยมีแม่อยู่แล้วนะทุกคน อันนี้คือย้อนหลังให้ฟังแบบอีกฉบับหนึ่งเลยนะ เขาก็เลยบอกว่าอ่ะไปดูกันว่าคุณจะอยู่ได้ไหม ถ้าอยู่ได้ก็คืออยู่ได้ อยู่ไม่ได้ก็คือเราต้องวางแผนกันใหม่แล้วนะ อะไรทำนองเนี้ย เราก็มาเราก็อยู่ได้นะทุกคน เพราะว่าหนึ่งเราเราไม่ได้ใช้ภาษาบ้านเขา เราใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาที่เขาใช้ระหว่างสองคน เรียกว่าภาษาที่ใช้ระหว่างสองคนนี่ก็เพราะว่าภาษาอังกฤษที่เราไม่แข็งแรงนั่นเองนะคะทุกคน เออ และบางอย่างนี่เราก็คือศัพท์ทับศัพท์ แล้วก็เรียกง่ายๆก็คืออ่านภาษาบ้านเขานี่ก็คือเขาต้องสอนเราเรื่อยๆ แล้วโดยเฉพาะแม่ย่าเองนี่เขาก็ไม่พูดภาษา ไม่พูดภาษาอังกฤษ เวลาเขาเราพูดภาษาอังกฤษกันเนี่ยเขาจะโมโหมาก เขาจะไม่ค่อยชอบ เขาจะบอกเลยถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษกันนู่นเลยย้ายถิ่นฐานไปอยู่ประเทศอังกฤษเลยไม่ต้องมาอยู่ที่เบลเยียม เขาพูดอย่างนี้เลย แล้วก็ไม่คิดอะไรมากคนแก่นะคะ พอสักพักหนึ่ง เราจะเห็นวิถีชีวิตมันเริ่มแยกออกมาให้เห็นมุมมองหนึ่งแฟนก็ไปทำงานงกงกทุกคนช่วงแรกๆมาแฟนติดลบนะ ธนาคารนี่ติดลบเลยแหละเพราะเขาต้องผ่อนบ้านเขาต้องผ่อนบ้านค่าน้ำค่าไฟเนี่ยแม่ช่วยค่าน้ำ ค่าไฟเขาต้องจ่ายค่าอุปกรณ์จิปาถะนี่แม่ไม่ได้ยุ่งนะทุกคนนะบ้านใครก็บ้านมันถ้าทำบ้านคุณต้องใช้จ่ายเงินของคุณเองแม่ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นแล้วรู้ใช่ไหมว่าสาวสว่างจะพูดถึงเรื่องอะไรนี่แหละคือค่าใช้จ่ายที่เขาจะต้องเอามาเอี่ยวกับเรานะทุกคนนะแต่ทีเนี้ยด้วยที่ว่าสาวสว่างมาอยู่ ที่แรกๆนะไม่ได้ทำงานมีแต่ไปโรงเรียน สามีก็ให้อาทิตย์หนึ่งยี่สิบบาททุกคนยี่สิบยูโรนี่แหละอาทิตย์นะต่ออาทิตย์นะทุกคนนะตอนนั้นเราก็ดีใจมากเพราะว่าเราไม่มีอะไรทำเราไม่มีงานทำนะทุกคนเราก็คิดว่าน้ำก็จากบ้านขนมก็จากบ้านไปก็ถ้ากาแฟบางทีก็คือสามยูโรสี่ยูโรแล้วแต่นะคะเราก็ไปนั่งกินดื่มกินก็แชร์กันออกถ้าอยู่กับเพื่อนกับพี่อย่างเงี้ยอ่าก็แชร์กันออกก็ตัวใครตัวมันก็ใช้ชีวิตเหมือนกันกับที่นี่ ก็แค่นั้นได้เป้ภายภายหลังไปก็เจ็บทุกคนแค่นั้นจริงๆ พอสักพักหนึ่ง เริ่มละเริ่มได้เรียนรู้เริ่มได้รู้ว่าคำพูดแต่ละคำมันออกมาเป็นยังไง เรารู้เลยโอ้โหครอบครัวเขารักลูกเขามาก เราจะมาแบ่งแยกชนชั้นกับเขาไม่ได้เราจะมาแบ่งนู่นแบ่งนี่กับเขาไม่ได้นี่คือคิดให้ดีๆนะคะคิดให้ดีๆถ้าเราจะคิดแบบว่าไม่เป็นไรเรา fall in love เราเรารักคนนี้มากๆเลยเราจะให้ทั้งชีวิตจิตใจเขาอย่าลืมว่าเราเนี่ย ฟันเนี่ยได้ยิงใส่กับอะไรนะยิงยิงยิงฟันใส่กับน้ำมะพร้าว <laughs> เราจะได้กัดก้อนเกลือจริงๆนะก็คราวนี้แหละ ก็เลยบอกว่า อ่ะฉันจะตั้งใจเรียนสักตั้งหนึ่งแล้วก็ฟังเขาให้รู้เรื่อง พยายามฟังทุกคนโอ้ยพอมารู้ทีหลังเขาไม่ได้ชอบเราเลย เขาไม่ได้รักเราถึงขนาดที่ว่าเขารักเราเอาเป็นเอาตายไม่ใช่เขาแค่ ดูเราเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะคือลูกชายชอบแต่ก็ไม่กล้าขัดขืนลูกชายเพราะอยู่ก็อยู่กับลูกชายนะไม่ได้อยู่คนเดียวไงเออบ้านก็บ้านลูกชายอ่าถึงจะเป็นบ้านเขาแต่ก่อนหน้านี้ก็เขาได้ขายถ่ายทอดนะ ให้กับลูกชายคนนี้แล้วก็คือจบกันแค่นั้นเขาก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ทั้งสิ้นเออ เพียงแค่ว่าถ้าลูกชายเอออก็เอออลองดูสักตั้งนี่คือความหมายของแม่ย่านะคะไม่ใช่แค่ความหมายของแม่ย่า ของ ลูกสาวลูกชายคนเล็กเขาเหมือนกัน อืมอันนี้ไม่ได้เข้าใจผิดนะทุกคนอยู่กันเนิ่นนานสักพักหนึ่งเราจะรู้นิสัยใจคอของแต่ละบุคคลออกมาแล้วสาวสว่างนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยจะมาพุกจิกจุกจิกจุกจิกพูดนู่นพูดนี่นะแต่ก่อนนี้คือเงียบตายตัวคือ สามสี่ ปีเนี่ยคือเก็บปากให้สนิทไม่พูดไม่จาคือตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนช่วงแรกมาตั้งใจเรียนหมดทุกอย่าง จนกระทั่งไม่ไหวแล้วการตั้งใจเรียนของเราน่ะ มันจะไม่รอดแล้วทุกคน เพราะว่าอายุมันเริ่มไต่เต้าแล้ว อายุมันเริ่มมากขึ้น เราก็เลยแบบอ่ะจะเรียนให้จบมันก็ไม่จบสักที ไม่เป็นไร ไม่จบไม่เป็นไร แต่ขอให้วิถีชีวิตเราดีขึ้น ก็เลยออกมาเพื่อไปทำงาน พอได้ทำงานนั่นแหละ ทุกคนมันมีสตอรี่ขึ้นมาเลย เออ เราจะรู้เลยว่าเวลาเราเรียนไม่ไม่ดีเนี่ยอ่าเวลาเราเรียนไม่จบจบหลักสูตรเขาดีเนี่ย การพูดการจาของเรามันจะบกพร่องนะ อันนี้คือเอาเอาคำที่ผิดพลาดของสาวสว่างเนี่ยมาแชร์กับทุกๆคนนะคะ อ่ามาแบ่งปันกันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมาอยู่สักพักเราจะเห็น เห็นได้ชัดเจนอ่ะก็คือเขาไม่รัก เขาไม่ได้รัก เขาไม่ได้ชอบ เขาไม่ได้ดูถูกเราหรอกทุกคน แต่เขาไม่ชอบเป็นชีวิตจิตใจก็คือเขาไม่ชอบให้ต่างชาติเข้ามาอยู่ในเรือนเดียวกับเขา มายุ่มย่ามกับชีวิตเขา คุณจะจนหรือคุณจะลำบากขนาดไหน นั่นมันก็คือวิถีชีวิตของคุณแต่ก่อนหน้านี้ แล้วถ้าคุณมาอยู่ที่บ้านฉัน คุณต้องรับเลี้ยงฉัน แล้วก็ครอบครัวฉันให้ได้ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดว่านะคะทุกคน เขาอยากจะให้เราเนี่ยทั้งเสนอทั้งสนองทุกๆเรื่องให้เขานะคะ ไม่ใช่ว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวจะเหมือนกันนะ หมายถึงครอบครัวที่สาวสว่างมาอยู่เนี่ย เขาดีก็ดีในส่วนหนึ่ง เขาคิดยังไงก็อีกในส่วนหนึ่งนะคะ นี่คือแยกแยะออกให้ถูกนะทุกคนนะ แต่รวมเสร็จสรรพนี่ก็คือได้รู้เลยว่าถึงบึ้ง ลึกใต้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ บึ้งลึกๆเลยของจิตใจของเขา อืมเขาซ่อนไว้นานทุกคน พอซ่อนไว้นานๆมันก็โผล่โผล่โผล่ให้เราเห็นเหมือนเดิมนั่นแหละ คนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้อง มานั่งแบบว่าต้องเล่ากันทุกวันนะ เรื่องแบบนี้นะคะ ผู้หญิงกับผู้หญิงถ้าอยู่บ้านหลังเดียวกันนะ มากกว่าสองคนขึ้นไปทุกคน แน่นอนนะอ่ามากกว่าสองคนขึ้นไป ดูดูรู้เลยว่าเขาจะเป็นยังไง เขาก็เลยได้พูดกับลูกชายคนเล็กเขานั่นแหละ ตั้งแต่สมัยนู้นนะโอ้โหทุกคนทุกอย่างเลยสาวสว่างเนี่ย บางทีอ่ะกินข้าวไปนี่ปาดน้ำตาด้วยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเก็บเก็บทุกถ้อยคำไปไม่อยากจะให้ทั้งครอบครัวทั้งเมืองไทยได้รับรู้ ไม่อยากจะให้ทั้ง แฟนเราลำบากใจ พี่สาวน้องสาวก็อยู่นี่นะ แต่ไม่เคยเอาเรื่องประวัติของเรานี่ไปแบบว่าเล่าให้พี่สาวแล้วก็น้องสาวได้รับรู้ เพราะกลัวเขาคิดมากเหมือนกันกับเรา เป็นคนอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือพยายามคือหนึ่งไม่ทำให้ตัวเองป่วย สองไม่หาเรื่องไปให้ครอบครัวทางฝั่งไทยมีปัญหาด้วย เพราะเราคิดว่าเราก้าวขาออกมาแล้วเราต้องเผชิญกับชีวิตยังไงก็ตามเราต้องอยู่ให้รอดนะคะนี่คือสิ่งที่สาวสว่างอยากจะบอกทุกคนจริงๆต้องอยู่ให้ได้แล้วก็ไปให้รอด จะถึงฝั่งไม่ถึงฝั่งไม่มีใครแคร์ในความสำคัญของคุณหรอกอ่ะเอาตรงนี้จริงๆนะ แต่สิ่งที่คุณควรแคร์ก็คือความรู้สึกและก็คุณภาพชีวิตของตัวคุณเอง คุณจะทำยังไงก็ได้นะกับการใช้ชีวิตแต่คุณต้องดึงตัวเองให้อยู่รอด อืมพอมาถึงจุดนี้แล้วบอกเลยแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ตามนะทุกคนนะสิ่งที่ผู้ชายเขาจะเปิดเผยกับเราก็คือเมื่อเขารักเขารักจนหัวฟิตแต่เมื่อเขาไม่ใกล้ชิดกับเราแล้วนะไม่มีความสนิท ชิดเชื้อแล้วนะ เขาตัดเหมือนกับตัด เส้นได้อะฉุบแล้วก็จบ นะคะนี่คืออยากจะบอกให้ฟังเฉยๆ ไม่ให้ไม่อยากให้ทุกคนว่าไม่ไม่ให้มานะอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่ สิ่งที่คุณต้องการคุณทำไปเลยนะคะไม่ต้องถามว่าความคิดเห็นของสาวสว่างงู้นอย่างนี้เพียงแค่นำมาเล่าให้ฟัง นำมาเล่าให้ฟังจริงๆนี่คือประสบการณ์ของตัวของสาวสว่างเองครอบครัวแต่ละครอบครัวจะไม่เหมือนกันอย่าไปมั่วนะนะทุกคนฟังให้มีแบบสตินะคะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะมีอะไรให้เล่าให้เล่าให้ฟังอย่างนี้แหละ นี่แหละค่ะทุกคนสมัยโน้นกับสมัยนี้จะไม่เหมือนกันสมัยนี้คือก้าวกระโดดอย่างเดียวคนนี้ไม่ดีปล่อยไปนะเดินก้าวหาใหม่แต่สำหรับสาวสว่างเองมันไม่ได้มีในเส้นเลือดทุกคนว่าเราจะต้องเอาผัวคนนี้แล้วทิ้งไปแล้วก็ไปหาใหม่มันไม่มี ก็คืออยู่ผัวเดียวเมียเดียวตั้งแต่พ่อแต่แม่มาแล้วก็คืออยู่อย่างนี้นะคะก็เลยเป็นแบบว่า คือเราต้องทนทนกับความรู้สึกตัวเองให้ได้ทนกับความรู้สึกก็คือว่ามึงจะวอกแวกไปทำไม ในเมื่อมึงมาแล้วตัดสินใจมาแล้วมึงต้องอยู่ให้ได้ดิลองสักตั้งดิกับชีวิตนี้อ่ะเป็นอย่างนี้นะคะนั่นคือชีวิตความเป็นจริงจะไม่อิงนิยายเพราะว่าอิงนิยายยังไงอ่ะเพราะน้ำเน่ามันอยู่กับเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับที่อื่นหรอกทุกคนไปดูนิยายมันก็แค่นั้นนะคะเอออันนี้คือความจริงนี่แหละมานั่งรอทั้งพูดคุยไปด้วยแล้วก็เนี่ยพลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วรอเอกสารสำคัญก็ยังไม่มาน่าจะไม่ถึงทีทุกคนรอเอกสารสำคัญเพื่อจะไปทำการเรื่องอย่างอื่นต่อไปทุกคน อืม <coughs> ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าความเป็นจริงอ่ะของการใช้ชีวิตที่เนี่ยมันไม่ได้สวยหรูจริงๆทุกคน เห็นอะไรที่มันเลินเล่อเรอค่านะอย่าคล้อยตามไปเพราะปัจจุบันนี้มันมีหลายสอหลายศาสตร์นะคะหลายยุทธวิธีต้องพูดอย่างนี้เลยในการใช้ชีวิต คุณต้องเลือกดูเอาว่าคนไหนให้คุณในข้อดีบ้างคนไหนคุณฟังไปแล้วคุณมีแนวโน้มที่แบบว่าเออมันเข้ากับชีวิตจริงของคุณนะฟังไปเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เราเรียบเรียงขึ้นมาแล้วก็ให้คุณอ่านและคุณเล่าเล่าออกมาเนี่ยคือเราเล่าให้คุณฟังนี่ก็คือมันเป็นวิถีชีวิตที่เราผ่านมานะคะ ถึงจะเจ็บบ้างเบาบางบ้างมีความคิดที่แตกแยกกับคนอื่นบ้างมันก็เป็นเรื่องราวที่มันเจอจริงๆนะไม่อยากให้ทุกคนคิดมากเนาะ เอาเป็นว่าสาวสว่างต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาเล่ากันวันหลังต่อนะคะวันนี้ต้องรีบแล้ว เพราะเห็นท่าทางแล้วถ้าจะถ้ารอนานกว่านี้คือสาวสว่างจะไม่ทันการงานแล้วทุกคนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ขอขอบคุณนะคะทั้ง คำชื่นชมแล้วก็ติชมในเวลาเดียวกันน้อมรับทุกประการนะคะเพราะว่าสิ่งที่เล่าออกไปแล้วอาจจะเป็นสิ่งที่มันแคลงใจหลายๆท่านนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้กับการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ทางนี้และคนที่ฝั่งไทยนะคะยังได้ไม่ได้เริ่มต้นเลยหรือว่ากำลังจะเริ่มต้นจะมาสู่ทางฝั่งนี้นะคะก็เตรียมพร้อมให้เอ่อให้ตัวเอง ทุกเมื่อทุกประการให้พร้อมจริงๆถึงเดินก้าวมาโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสาวสว่างเตรียมตัวแล้วทุกคนเอาพริกไปเก็บแล้วก็จะไป แต่งตัวไปทำงานแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ น่าจะไม่ทันการแล้วแหละ ต้องไปทำงานก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ